สมมติว่าเราจะออกแบบเกมเกมนึงขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะแล้วเรามีวิธีการอะไรได้ไหมที่สามารถช่วยป้องกันได้คลิปนี้มาชมกันครับในคลิปที่แล้วเนาะเราได้พูดไปแล้วว่าเฮ้ย Hedonic Treadmill เนี่ยมันคืออะไรแล้วทำไมการออกแบบเกมถึงต้องใส่ใจเรื่องนี้เพื่อการไม่ให้คนเล่นเบื่อเร็วเกินไปเนาะและเพื่อทำให้คนเล่นน่ะยังมีความสุขอยู่ในทุกครั้งที่เกิดการเล่น คราวนี้มันอยู่ประเด็นที่ว่าแล้วสมมติว่าเราจะออกแบบเกมเกมนึงขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วว่ามันมีเรื่องของเวลาถูกไหมฮะอ่ะเวลาเนี่ยคือส่วนหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือการบังคับเบรกผู้เล่นนะอ่ะคำว่าบังคับเบรกเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาลง dungeon อยู่ดีตัดเซิร์ฟเวอร์ออกไม่ใช่นะครับหมายถึงว่ารอให้เขาเล่นจบก่อนเมื่อจบหนึ่ง pattern ปุ๊บให้มีการ stop เพื่อให้เขาอะรอรอบใหม่อ่าอย่างเช่น Candy Crush ที่มีหัวใจหรืออย่างเกมลง dungeon มาเกมที่มีหัวใจอะไรอย่างเงี้ยหรือมีจำนวนจำกัดการเล่นที่ชัดเจนเพื่อทำให้การเบื่อมันเกิดได้ยากขึ้นจากการที่เขาต้องรอแล้วเขาจะได้อิ่มเอิมกับความสุขหรือความทุกข์นั้นเพื่อรอวันที่จะแก้แค้นเกมกลับมานั่นเองเนาะอันนี้คืออย่างที่หนึ่งอย่างที่สองครับก็คือเราจะต้องเพิ่มเนื้อหาครับเกมส่วนใหญ่อะแม้จะมีเวลาแล้วแต่ถ้าคนเบื่อเพราะมันซ้ำเมื่อมันซ้ำมันจะกลายเป็น routine แล้วทำให้มนุษย์เราอะที่ไม่ได้ชอบการทำ routine อยู่แล้วอะแล้วไม่ได้ตังค์ด้วยเพราะมันไม่เหมือนกันประจำเพราะงานเราได้ตังค์มันไม่มันไม่ได้เงินด้วยอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้มันยิ่งฝ่อแล้วเขาก็เลยมองหาอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจมากกว่านึกดูง่ายๆเนาะเวลาเราเบื่อเล่นเกมอะเราไม่ได้เบื่อเล่นเกมเนาะเราเบื่อเกมนี้แปลว่าสิ่งที่เราทำคือเราอะไม่เล่นเกมนี้แล้วเราหาเกมใหม่มาเล่นที่มัน challenge กว่ามันมีอะไรให้เราแบบได้ลองมากกว่าที่มันไม่ใช่แบบเดิมเนาะและวิธีการที่สองที่ทำได้ครับคือเกมเราเหมือนเดิมแต่ใส่ challenge ให้เยอะขึ้นใส่ challenge เรื่อยๆการออกแบบเกมห้ามหยุดนิ่งโดยเฉพาะเกมออนไลน์เนาะเกมบอร์ดเกมมันจะหยุดนิ่งได้เพราะมันเล่นจบเป็นรอบๆเนาะแล้วอาจจะต้องรอ สามสี่ วันถึงมาเล่นใหม่แต่เกมออนไลน์หยุดนิ่งไม่ได้เพราะมันอยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นห้ามหยุดนิ่งและห้ามลงเร็วเกินไปถ้าลงเร็วเกินไปจะเกิดการเล่นมาราธอนเกิดขึ้นเช่นเดียวกันดังนั้นห้ามหยุดนิ่งและต้องค่อยๆลงและเป็นจังหวะที่ดีเหมือนอย่างการพัฒนาเกมจริงๆแล้วเมื่อเรา launch เกมวันนี้เราต้องทำของเฟสต่อไปทันทีเพื่อเลี้ยงให้คนอ่ะอยู่ไปเรื่อยๆกับเราและทำให้เขาไม่เบื่อรวมถึงเราเองเราก็จะไม่เบื่อด้วยครับในฐานะออกแบบเกมดังนั้นวิธีการแก้ Hedonic Treadmill นะครับง่ายๆมีสองวิธีในตอนนี้นะที่ผมแนะนำหนึ่งเลยคือหา stop time ครับห้ามให้คนเล่นเล่นมาราธอนเด็ดขาดกับสองครับหา challenge ใหม่ๆมาให้คนเรื่อยๆเพื่อให้เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ routine และไม่น่าเบื่อเพื่อที่เขาจะอยู่กับเราได้นานขึ้นต่อไป